เจอกันอีกครั้งกับทีเด็ดซัดเต็มข้อนะครับ วันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับสเปอร์ครับ นัดเจอกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม เวลาตีสามตรงครับ มาที่เจ้าบ้านหงแดงลิเวอร์พูลกันก่อนเลยครับ ผลงานรวมก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ แต่เสียตรงที่สภาพทีมเนี่ยไม่ค่อยจะสมบูรณ์ นักเตะตัวหลักนี่กระเดี้ยงไปหลายแข้งมิหนำซ้ำวันนี้พบสเปอร์โอกาสกินแห้วมีสูงครับมาที่ทีมเยือนสเปอร์กันบ้างครับ ผลงานช่วงนี้เรียกได้ว่า top form ขาขึ้นไม่ปราชัยให้ใครหน้าไหนมาหลายเกมติดครับทำเอามูรินโญ่เนี่ยยิ้มแก้มปริเกมนี้เจอลิเวอร์พูลพวกเขาจัดทัพมาล่าชัยแบบเต็มสูบแน่นอนครับ เกมนี้มองแล้วสเปอร์เผลอเป็นยิงครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ แอท แปดแปด online ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ